สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทั่วโลกมื้อนี้กลับมาพ้อกันอีกแล้วพี่น้อง พอดีเมื่อวานบ่ได้เฮ็ดวิดีโอเนาะอันกันมื้อนี้ก็เลยฝ่าวมาเฮ็ดนะย่านท่านผู้ชมถ่าเนาะพี่น้องเนาะมื้อเมื่อวานนี่เกิดอุบัติเหตุพี่น้องอุบัติเหตุนำข่อยนี่ล่ะพอดีข่อยเฮ็ดกับข้าวอยู่นะบัดนี้อันข่อยกำลังต้มผักอยู่พี่น้องต้มผักก็ใส่แก๊สนี่แหละเดี๋ยวข่อยสิพาไปเบิ่งแก๊สพี่น้องเตาอันข่อยก็สิเป็นจังซี่เนาะพี่น้องเนาะปะเทื่อนี้อันข่อยก็ต้มผักต้มผักแล้วข่อยก็เลยเอาไปอันข่อยเอาก็เลยเอาไปออกจากเตาแล้วนะพี่น้องแต่ว่าข่อยปิดไฟแล้วล่ะปะเทื่อนี่พ่อวันข่อยไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่มาข่อยพะลงพี่น้องข่อยพะลงพอข่อยอันเตามันฮ้อนเลยล่ะพี่น้องผู้กันยกพึ่งยกไอ้หม้อออกจากเตาเนาะเตาตัวนี้ล่ะปะเทื่อนี่ข่อยก็เลยเอามือไปวางไว้จังซี่พี่น้องมันกะลาดข่อยปั๊บโลดข่อยก็เลยฝ่าเอามือออกมาจังซี่นะพอข่อยเอามือออกเท่านั้นล่ะพี่น้องโอ้ยมือข่อยนี่แดงเบิดพี่น้องน้ำนิ้วจังซี่น้ำนิ้วนี่แดงไปเบิดแล้วก็มองฝ่ามือมองนี่พี่น้องมองฝ่ามือมองนี่แดงไปเบิดเอาโลดออกฮ้อนบ่เทื่อนนี่พี่น้องเพราะว่าเตาเฮาก็เฮ็ดกับข้าวแล้วใหม่ๆเฮาเอามือไปวางซ้ำว่าเฮาเอาเนื้อไปนาบปิ้งนะพี่น้องซ้ำเอามือเฮาไปปิ้งซ้ำน่ะซ้ำไปเพราะว่ามันก็ความร้อนมันยังบ่ได้ลดลงอะนะมันยังร้อนจัดอยู่นะพี่น้องแบบร้อนแฮงค่ะสมมุติว่าเอาเนื้อหมูเนื้อหยังไปวางสิมันก็สิติดไอ้แท่นนั้นเลยล่ะพี่น้องแท่นนั้นเลยไปเทื่อนี้โอ้ยข่อยเจ็บข่อยตอนแรกมันก็บ่ทันได้เจ็บแฮงปานใดดอกบัดเขาก็เลยข่อยก็เลยพอมันโดนปุ๊บข่อยก็เลยฟ้าวเอาน้ำมันนี่พี่น้องเทราดมือเลยพี่น้องราดมือมองมันแดงอะนะมองมันแดงเห็นบ่ตอนนี้มันยังเป็นหอยอยู่เมื่อคืนนี่ล่ะพี่น้องประมาณ6โมงนี่ล่ะพี่น้อง6โมงแลงนี่ล่ะซะนี่ล่ะข่อยก็เอานี่ราดลงไปพี่น้องราดลงไปเลยเทหาดลงไปเลยจังซี่เนาะหาดลงไปเลยพี่น้องบ่เทื่อนี้อันเขาก็เลยย่างไปบอกพ่อน้องเจสสิก้าเขาว่าแอนดี้ข่อย I have accident, my hand burn อีหยังข่อยก็วางสินะว่าให้เราฟังไปว่ามือข่อยนั้นถือกันไฟลวกข่อยวางสิลวกแบบเพิ่นฮ้อนเลยข่อยวางสิเนาะแล้วก็เซยอยู่เลยข่อยก็ว่าอันซีเรียสได้ <laughs> เพราะว่าvery serious ได้นี่ very big problem ข่อยก็เลยบอกเรานะแล้วบัดนี้เราก็ตกใจแล้วก็เลยฝ่าวไปหาอัน เขาเอิ้นว่าหยังเนาะฝ่าวไปหาอยู่ในอินเทอร์เน็ตน่ะนะบัดนี้เราก็แล่นมาแล่นมาบัดนี้เราก็เอาอีหยังเนาะเอาอันยาพารานี่ไปทุบๆๆๆพี่น้องเอายาพาราไปทุบบัดนี้เราก็อันเอามาผสมน้ำแล้วก็เอามาทาอันเอามาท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 ามือข่อยจังซี่เนาะอันดับแรกข่อยเอานี่ใส่ไปแล้วเนาะเทื่อแรกบัดนี้ก็มันก็ยังบ่เซาออกฮ้อนชุมพี่น้องเจ้าคิดเบิ่งว่าอันไฟร้อนๆนั่นเตาร้อนๆนั่นพี่น้องเตาถ่านร้อนๆเฮาเอามือไปนาบเลยจังซี่นะร้อนเลยล่ะร้อนแบบว่าอัน เพิ่งปลงหม้อลงอะนะพี่น้องเพิ่งปลงหม้อลงฮ้อนอีหลีล่ะฮ้อนแฮงอะล่ะบ่เทื่อนี้แล้วก็เอาอันยาพารามาทุบๆเราไปเบิ่งในอินเทอร์เน็ตกันนะเอามืออัน เอายาพารามาทุบๆๆแล้วก็มาอันราดใส่มือข่อยเนาะมันก็บ่เซานะพี่น้องมันก็บ่เซาบัดนี้เราก็เอาอันไอ้น้ำส้ม apple vinegar มาใส่ มันก็บ่เซาอีกพี่น้องมันบ่ฮู้ว่ามันบ่เซาเซาบ่เซาดอกแต่ว่ามันนั่น มันก็ยังออกฮ้อนอยู่แล้วว่าเอาใส่ได้หลายอย่างโลด <laughs> เอาใส่ได้หลายอย่างโลดมันจังสิเซาอีหยังระหว่างสิเนาะบ่เทื่อนี้อัน แล้วก็ไปในตู้เย็น แล้วก็ไปเอานมมาเทแล้วอันนี้แบบว่าอันเขาบอกเฮ็ดหยังอยู่ในอันอินเทอร์เน็ตเราเฮ็ดเบิดซุอย่างนะเอานมมาเทราดบัดนี้เอานมมาเทราดเออตอนเอานมเทใส่มันก็เย็นอยู่เนาะเพราะว่านมมันจากมาอ่อน มาจากไอ้ตู้เย็นมันก็เฮ็ดให้มันบ่ออกร้อนแฮงนะมันก็ บ่เทื่อนี้ก็สักพักหนึ่งมันก็ยังออกร้อนอยู่พี่น้องบ่เทื่อนี้เขาก็เลยเอา ตัวยาพาราเนี่ยนะที่เราทุบแล้วเราไปละลายกับน้ำแล้วอันเอาใส่สำลี บัดนี้ก็เอามาโปะไว้แล้วก็เอาไอ้เขาบ่มีอันหยังเนาะเขาบ่มีสกอตผ้าก๊อซเขาก็เลยเอาซาลาเทปม้วน พันม้วนเลยพี่น้องพันม้วนเอาอันยาพารากับอิหยังล่ะกับไอ้น้ำผสมยาพาราแล้วก็ น้ำหรือ vinegar น้ำหรือ vinegar เขาบ่แน่ใจเพราะว่าเราเป็นคนเฮ็ดเราก็มาพันไว้ให้ข่อยเนาะเห็นบ่พี่น้อง พันไว้ให้ข่อยประเทือนนี่ มันก็ยังบ่อ่อนมันก็ยังแบบว่ามันก็ยังออกร้อนพี่น้องมันออกร้อนแฮงเด้แบบว่า มันออกร้อนแฮงประเทือนนี่อันแล้วก็ไปบอกข่อยว่ามันก็ยังเจ็บอยู่เด้ยังเจ็บเจ็บเจ็บอยู่ข่อยวาจั่งซี้เนาะแล้วก็แล่นไปอันหาเบิ่งในอันนั้นแล้วว่าต้องเอาอะโลเวราเพิ่นว่าสิข้อยก็เลยเห็นคือพอเห็นอะโลเวราข่อย <laughs> ว่านหางจระเข้พี่น้องบัดนี้บ่ตายย้อนว่านหางจระเข้บัดนี้ ไอ้ข้อยก็เดินมาปาดเอาแง่งหนึ่งอะล่ะพี่น้องเอาแง่งหนึ่งไปก็มาทา ทาตอนแรกมันก็เย็นอยู่พี่น้องพ่อแบบว่าอันพอเซาทาแล้วมันก็ออกร้อนอีก ข้อยก็เลยเอามาแปะเอาอันหางจระเข้นี่พี่น้อง ไอ้ปาดแล้วก็เอาหมองใสๆนั่นน่ะมาแปะจังซี่เนาะแล้วก็เอาผ้าเทปสารเทปนั่นพันรอบพี่น้อง ก็เออเย็นพี่น้องมันนี่มันเย็นมันเย็นไอ้อันนี้มันเป็นอะโลเวรานี่มันเป็นพืชที่เย็นเนาะ คันสมมุติว่าเรามาเอามาทามันก็เย็นอยู่แต่บัดนี้คันเราเซาทามันก็ออกร้อนคือเก่านะพี่น้องบ่เทื่อนี้ข้อยก็เลย เอามาอันสารเทปมาพันไว้เลยบัดนี้ พี่น้องผ่านไปโดนปานใดข้อยก็บ่ฮู้ล่ะ ถ้าผ่านไปโดนปานใดบ่ฮู้บ่เทื่อนี้อัน โดนเติบพุ่นล่ะพี่น้องเป็นชั่วโมงพุ่นล่ะเป็นชั่วโมงพุ่นเออมันก็ไข้แน่มันก็บ่ออกร้อนล่ะเนาะ มันออกร้อนเด้พี่น้องไอ้น้ำร้อน หรือว่าไฟลวกเขานี่มันจะออกร้อนแบบ ออกร้อนแบบอุ้ยสุดๆเลยพี่น้อง เอาอันว่านหางจระเข้มาโปะไว้แล้วก็หาอีหยังมาพันพี่น้อง มาพันบ่เทื่อนี้พอผ่านไปข้อยรู้สึกว่ามัน มันเซาออกร้อนแล้วจั่งซี้เนาะ เขาก็เลยเอาออกซะไปประมาณชั่วโมง 2 ชั่วโมงพุ้นล่ะพี่น้อง เพราะว่าข้อยเบิ่งหนังจนจบพุ้นนะ เบิ่งหนังแบบว่าอันเจ็บแล้วก็สบอยเป็นนอนเบิ่งโทรทัศน์ประมาณนี้เนาะ <laughs> บัดเทื่อนี้พออันเนี่ยผ่านไปประมาณนั้นแล้ว บัดนี้ข้อยก็เลยเอา เขาว่าข้อยก็เลยเอาวัสลีนพี่น้อง เอาวัสลีนมาทาอีกพี่น้อง หลังจากที่ข้อยเอาอะโลเวราออกแล้ว ข้อยก็เลยเอาวัสลีนมาทาทับอีก มาทาอีกทับอีกพี่น้อง เห็นบ่ มันหายไปหลายเติบเลยเด้ เห็นบ่พี่น้อง พี่ เห็นบ่ แดง ฮอยแดงเป็นปานอยู่พี้ ฮอยแดงเป็นปานอยู่พี้ เห็นบ่ ตักพี้ ตักพี้ ฮอดพี้เด้พี่น้อง เลยขึ้นมาพี้ เบิ่ง บัดเทื่อนี้ข้อยก็เลยเอาวัสลีนมาทา หลังที่จากข้อยเอาอะโลเวราออกไปแล้ว ข้อยก็เลยเอาวัสลีนแบบนี้มาทาโปะไว้แบบหลายเลยพี่น้อง โปะไว้บักหลายหนึ่ง โปะ โปะ โปะไว้บัดนี้ โปะไว้บัดนี้ข้อยก็เลยไปอาบน้ำ ไปอาบน้ำธรรมดา แบบว่าถืกน้ำร้อน ไอ้น้ำอุ่นแฮง แฮงเจ็บนะพี่น้อง บัดเทื่อนี้ข้อยก็เลยอาบน้ำแล้ว ข้อยก็เลยเอามาทาอีกพี่น้อง เอาโปะแบบหนาเลยเด้ โปะแบบหนาเลย โปะลงไปแบบหนาเลยจั่งซี้ โปะลงไปแบบหนาเลย หลังจากที่เฮาผ่านกระบวนการต่างๆแล้ว หลังจากล้างยาล้างหยังออก น้ำมงน้ำมันแล้วเนาะพี่น้อง เฮาก็ วันนี้ตื่นเช้าขึ้นมาพี่น้อง ได้ส่ำนี่พี่น้อง ถือว่า โอ้ my god มันดีมากนะ ข้อยก็เลยอยากมาเว้าสู่ฟัง มันดีพี่น้อง แบบว่าคันข้อยบ่ใส่นี่ มันคือสิโพงนั่นล่ะพี่น้อง มันคงจะพองแล้วนะ มันคงจะพองแบบพองไปเบิดนะ เพราะว่ามือไปหนาบกับเตาฮ้อนๆนั่นพี่น้อง ฮ้อนๆนั่นเลย ข้อยบ่แน่ใจว่าข้อยปิดไฟหรือยัง ที่จริงปิดแล้วล่ะ ข้อยว่าข้อยปิดแล้วล่ะ เออ คือสิปิดแล้วล่ะ คือหรือยังบ่ปิด บ่แน่ใจล่ะพี่น้อง ซ้ำว่าบ่ปิดแล้วล่ะ เพราะว่ามันหัวกระโปรงลงเนาะ หัวกระโปรงหม้อลง บัดนี้อันต้นนี้คือกันพี่น้อง เพราะว่าเฮาเฮ็ดกับข้าวเนาะ เป็นผู้หญิงก็เฮ็ดกับข้าวนั่นนี่ อันนี้ก็อันนั้นติดคือกัน แบบว่ามันกระดาษคือกันนะ แบบ อันนี้ขอบหม้อมันเดือดๆอยู่เนาะ หม้อเฮาเฮ็ดกับข้าวมันเดือดๆอยู่ เฮามาถืกขอบมันพอดีนะ ข้อยก็เลยอันนี้ล่ะ เอานี่ใส่พี่น้อง นี่ทาเลย คันเฮาบ่ มันเป็นบ่หลาย เฮาก็เอามาทา ทา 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 ทาเลยพี่น้อง ค่อยทา ทา ตอนที่มัน <coughs> กำลังแบบว่าถืกปุ๊บ เอามาทาปั๊บโลด เพราะว่าอันนี้มันสิเฮ็ดให้แบบว่าดูดความร้อนพี่น้อง อันนี้มันดูดความร้อนออกจากมือ ข้อยเฮ็ดหลายเทื่ออยู่อันนี้นะ เพราะว่าคันเป็นเล็กๆน้อยๆ ข้อยสิใส่น้ำมัน น้ำมันหยังก็ได้พี่น้อง ที่เป็นน้ำมัน เพราะว่าพอมันถืกอันนี้เฮา มันสิมาดูดความ อิหยังล่ะ ดูดออกนะพี่น้อง ดูดหั้น คันสมมุติว่าข้อยบ่ทามันสิพองเด้พี่น้อง แต่คันข้อยทานี่มันสิแห้งไปเลย เห็นบ่ มันสิแห้งไปเลยจั่งซี้นะพี่น้อง แห้งไปเลย เห็นบ่ เจ้าเห็นบ่ แห้งไปเลย คันสมมุติว่าบ่ทานี่มันก็สิเป็นโพงขึ้นมาแม่นบ่ โพงขึ้นมาเลยเด้ โพงขึ้นคือเฮาเฮ็ดอิหยังล่ะ โพงนั่นล่ะ มีน้ำอยู่ในนะ เขาเอิ้นโพงนั่นล่ะ ภาษา Isaan เฮาเนาะ อันข่อยอันนี้ใส่ประจำเพราะว่าอันแต่ว่าอันข้างนี้มันหนักนะพี่น้องข้างนี้มันหนักแห้งแบบ เห็นบ่มันหนักแห้งเป็นมันก็สิเป็นเหี่ยวๆได้พี่น้องแรกๆอันเมื่อคืนนี่มันสิเป็นเหี่ยวๆเห็นบ่ มันเป็นเหี่ยวๆเหี่ยวๆขึ้นเนื้อเฮามันถูกดาดนะ เห็นบ่ ไปหอดพี่เลยบัดนี้น้ำเหนียวข่อยก็เป็นเด้น้ำเหนียวข่อยก็เอานี่ละลาดเลย เอานี่ลาดปุ๊บ บัดนี้ก็เอาอัน พาราผสมน้ำหรือ vinegar เนาะ น้ำมั่งแต่ก็เอา vinegar น้ำเทิง vinegar อีหยังอันน้ำมัน อีหยังล่ะ vinegar น้ำส้มน้ำส้มพี่น้องเทิงน้ำส้มน้ำ แล้วก็อันน้ำอันนี้น้ำ แล้วก็อะโลเวลา
Can you stop doing that?
อันสุดท้ายอะโลเวลานี่มาโปะไว้บ่ให้มันออกร้อนพี่น้องมันออกร้อน มันออกร้อนแห้งอุ้ยออกร้อนว่าแม่นอันนั้นน่ะเอาอะโลเวลาเอาอันหว่านหางจระเข้ออกนี่ออกร้อนต้องเอาแปะไว้ตลอดเวลาจังซี่นะแปะไว้ให้มันดูดความร้อนออกจากมือเฮาเนาะ
Hello?
นี่ล่ะพี่น้องข้อยก็เลยอยากมาเว้าสู่ฟังเนาะผู้ใดอัน เฮาบ่ฮู้ดอกอุบัติเหตุมันจะเกิดได้ตลอดเวลานั่นล่ะพี่น้องของไผคือกันเนาะผู้ใดอันถูกน้ำร้อนลวกอีหยังสิเอาน้ำมันนี่ล่ะพี่น้องราดไปก่อน อันนี้บ่ได้ถูกน้ำร้อนลวกไอ้น้ำร้อนลวกได้นี่ถูกไฟดาด
Yeah.
ถูกไฟดาดเห็นบ่พี่น้อง อันนี้ถือไอ้ หม้อไอ้ขอบหม้อดาดตอนเฮาเฮ็ดกับของกับข้าวสิจับหยังสินะนี่ล่ะข้อยมาเว้าให้ฟังว่าอันของม่วนนี่ควรจะติดครัวไว้ตลอดแล้วก็อันนี้ดีแฮงพี่น้องเพราะว่าหยัง
No.
เพราะว่าหยังเพราะว่าอันคันสมมุติว่ามันเป็นจังซี่เนาะคันเฮาบ่ทาให้มันมีความชุ่มชื้นไว้นี่ มันสิแตกเด้ เพราะว่าไอ้ มันผิวเฮามันก็สิแตกจังซี่นะเฮาก็เอาทาไว้พี่น้อง อันนี้ทาหน้าก็ได้ <laughs> ทาตีนแตกเขิบก็ได้ทาขาก็ได้ทาแขนก็ได้ทาน้ำทรงน้ำศอกนี่ก็ได้พี่น้องมันดีนะ มันดีอันนี้มีควรมีติดบ้านไว้เนาะ อันนี้ล่ะก็มาทาไว้ข่อยก็ ไอ้ม้วนนี่มันผ่านไปแล้วข่อยก็สิทาอันนี้ล่ะพี่น้องเห็นบ่คือเดียวนึงเด้นี่ คือเดียวนี่คันสมมุติว่าบ่ทานี่โพงแท้ๆโพงแท้ๆพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็แค่นี้ละเว้าหลายมันสิยายห่างมีหยังดีๆสวยๆงามๆเพิ่นสิมาบอกให้ฟังเนาะพี่น้องนี่ล่ะ ผู้ใดเป็นน้ำร้อนลวก อันไฟลวกอิหยังสิเอาตัวนี้ทะลวกอันลาดไปโหลดพี่น้องลาดไปโหลดคันน้ำแข็งลาดเข้าไปโหลดบ่ต้องไปอันนั้น ลาดไปเลย เพราะว่ามันดูดความร้อน แล้วก็อันนี้อันพ่อหนูเจสสิกาเราเป็นคนเฮ็ดดอกข่อยบ่ฮู้อันนี้แต่ว่ามันได้ผลบ่ข่อยก็บ่แน่ใจดอกแต่ว่า อันนี้เนี่ยมันแน่แน่แน่ได้ผลแน่นอนกับอะโลเวล่านี่พี่น้อง
Speak louder.
อะโลเวล่านี่ได้ผลอีหลีแล้วก็นมเนาะนมก็ได้พี่น้องแต่ว่าอัน แต่ว่าอันนี้ล่ะพี่น้องนมก็ได้นมก็มาทาราดเนี่ยสินะแล้วแต่เนาะแล้วแต่คนเนาะผู้ใดมีอีหยังในครัวในที่เฮาสามารถหยิบมาใส่ได้ทันทีทันใดนะพี่น้องก็มีของพวกนี้ติดบ้านไว้ก็บ่เสียหายดอกพี่น้องม่วนจังซี่ม่วนจังซี่นะแล้วก็น้ำมันนี่ผู้ใดบ้านไผก็มีอยู่แล้ว นี่ล่ะมันใกล้มือที่สุดพี่น้องลวกปุ๊บเอาทาฝ่าวเลยเด้บ่แม่นว่าผ่านไปชั่วโมงจังมาทาเด้พี่น้องลวกปุ๊บเอาใส่เลย ใส่ไปเลยบ่ว่าอันจะน้ำหยังกระซังน้ำร้อนน้ำแกงลวกเอามาอันนี้เลย จัดการมันโลดเด้อพี่น้องคนเป็นหลายเทื่ออยู่อันแบบว่าลวกๆเลี่ยๆ <laughs> ลางเทื่อน้ำมันเวลาเขาทอดอันกับผงกับเขาคือกันเนี่ยมันกระเด็นใส่นี่ก็เอานี่เลยพี่น้องตัวใหม่ๆตัวใหม่ๆได้บ่แม่นตัวอยู่ในกระทะที่เขาทอดเด้เอาตัวนี้ล่ะพี่น้องมันราดเลย มันสิดูดความร้อนได้เนาะแค่นี้ละพี่น้องเห็นบ่ยายไม่เหลืออีกละเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ